คนรักเป็นแฟนต้องเป็นเช่นไรไม่รู้ไม่เคยจะศึกษา ก็มีแค่เธอที่รักหมดใจ อาจเป็นคู่เราที่ไม่เหมือนใคร ดูหนังจับมือควงแขนเกี่ยวกันใครๆก็อาจเป็นแบบนั้น ทำไมไม่เหมือนแฟนฉัน อาจเป็นเพราะรักกันชาตบตีก็เลยมันไม่เคยมีใครจะยอมก็เป็นแบบนี้ทุกที่ไปเพราะคู่เราไม่เหมือนใครเลยไม่มีวิธีใด จะลดจะห้ามจะปรามจนใครๆเขาก็บอกว่าเรามัน KuRakChakSork ที่รู้ในใจไม่ต้องบอกกันคือรักมากกว่าดาวบนฟ้า อาทิตย์ดวงจันทร์ไม่รู้ช่างมันที่รู้ก็คือฉันรักเธอ ดูหนังจับมือควงแขนเกี่ยวกันใครๆก็อาจเป็นแบบนั้น ทำไมไม่เหมือนแฟนฉัน อาจเป็นเพราะรักกันชาตบตีก็เลยมันไม่เคยมีใครจะยอมก็เป็นแบบนี้ทุกที่ไปเพราะคู่เราไม่เหมือนใครเลยไม่มีวิธีใด จะลดจะห้ามจะปรามจนใครๆเขาก็บอกว่าเรามัน KuRakChakSork ที่รู้ในใจไม่ต้องบอกกันคือรักมากกว่าดาวบนฟ้า อาทิตย์ดวงจันทร์ไม่รู้ช่างมันที่รู้ก็คือฉันรักเธอ จะขอเป็นคู่รักของเธอ KuRakChakSork ของเธอ
น้ำตาลปี๊บน้ำมะขาม น้ำมะขามตีให้เข้ากัน นี่ อืม ทำไมมันเหนียวจังเลยเนี่ย
เอ้ย เนตรเนตร มาทำกับข้าวอะไรหน้าบ้านจ๊ะ
เอ้า ก็ในบ้านมันเป็นครัวฝรั่งอะค่ะแค่เจียวไข่เจียวมันก็เหม็นทั่วบ้านแล้ว
โอ้ย
ทำอาหารไทยนี่มันต้องมาทำข้างนอกมันจะได้เหม็นถึงบ้านอื่นเขา
อ้าวโหเผื่อแผ่ด้วยเว้ยเฮ้ย ก็ ก็เนี่ยก็คือที่นุซื้อบ้านนี้แล้วมันไม่มีครัวไทยมันไม่มีต้องทำอาหารอย่างนี้ก็เพราะว่า ก็เนตรทำ ทำอาหารไม่อร่อย
พูดอย่างนี้ได้ไงเนี่ยฮะ พูดพูดว่าไม่อร่อยไม่อร่อยก็เห็นหมดทุกทีอะ
ก็ ก็ที่หมดแต่มันคืออะไรอ่ะ ฮะ
สลัดผัก
ก็สลัดผักวิธีทำก็คือซื้อผักแล้วสับสับสับแล้วซื้อปลาทูน่ากระป๋องเปิดกระป๋องเทแล้วก็ซื้อน้ำสลัดสำเร็จรูปเปิดฝาเทแล้วก็คลุกคลุก ยายแก่ๆที่บ้าน ไหนก็ได้เขาก็ทำกันเป็นแล้วก็คลุกคลุกแล้วก็อร่อยเหมือนกันรสชาติเหมือนกัน ฮัลโหลฮัลโหล test หนึ่งสอง one two โอเคพร้อมมาทำกับข้าวดีกว่ามั้ย อืมนี่
ต้องให้เรื่องเยอะนะ
รู้ไหมว่านุเนี่ยจริงๆแล้วตอนเด็กๆ ทำอาหารอร่อยมากขอบอกนี่ติดว่าเขียนหนังสือเก่งกว่าก็เลยมาเขียนหนังสือไม่งั้นเปิดร้านอาหารไปแล้วโอ้
โม้อีกแล้วโม้อีกแล้ว
ไม่อยากจะคุยนี่นี่นี่โหโหควันขึ้นควันขึ้น
อ่ะ งั้นเป็นผู้ช่วยวันนี้เดี๋ยวจะอ่านตำรา
อืม
อย่างแรกอ่ะดูซิน้ำเดือดหรือยังนี่น่าจะเดือดแล้วนะ
โอ้ปุดปุดแล้วปุดปุดแล้วโอ้โหไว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 
ถ้าเดือดแล้วนี่ก็อ่ะนี่ใส่ปลาไปเลยค่ะน้ำเดือดใส่ปลาปลาจะได้ไม่คาวเออใส่ผักใส่ปลาเข้าไปเลย
น้ำเดือดแล้วใส่ปลาเลยนะ
เออนี่ปลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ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 นึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
ใส่ใส่ปลาลงไปเลย
ใส่ปลาอันนี้ปลา
ใส่ใส่ไปหมดเลยใช่ไหม
ใช่ ใส่ปลาใส่ปลาใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะอ่า
อันนี้มีมะนาวมี
ไอ้ยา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 
มีผักมีผักกระเฉด มีใส่ปลาใส่ปลาเรียบร้อยใช่ไหม
เรียบร้อยแล้ว
อ้าวเขาบอกให้สับปลาเป็นชิ้นๆก่อนใส่ด้วยอ่ะเออใช่ใช่ลืมสับปลาไปเลยเราก็แค่แบบบั้งไว้เฉยๆรู้สับปลาแล้วใช่ไหมคะ
สับแล้วสับปลาไปแล้ว
อ๋อ เออดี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 
เออเออเออแล้วแล้วแล้วสมมุติสมมุตินะว่าถ้าบังเอิญว่าอยากกินแบบใหม่เราอยากกินแบบใหม่เราอยากกินแบบไม่สับได้ไหม
ก็ ไม่รู้สิจริงๆก็น่าจะได้นะเพราะว่าในนี้เขาก็ไม่ได้บอกแต่ว่า
อ่า
แต่เขาคงไม่ทำกันนะนุ
อ่า
เพราะถ้าเกิดทำอย่างนั้นนะมันคงโง่มาก
อืม
เพราะว่าใครเขาจะกินปลาทั้งตัวถูกไหมเด็กป่สี่ทำอาหารนี่ยังรู้เลยว่าต้องสับปลาก่อนใส่ถ้าเกิดใส่ก่อนคงควายมากแน่ๆเลยอ่ะนี่ใส่ผักต่ออ้าวผักเตรียมไว้ให้แล้วค่ะใส่ได้เลยใส่ได้เลยอันนี้เอาออกก่อน
ใช ใช่ เออ อ่าเดี๋ยวมา อ่าอ่าใส่ ใส่ใส่ผักได้เลยใช่ไหม
ใช่ใส่ผักได้เลยเอาอันนี้ไว้
อ่าว่าเอานั่นนั่น
คนน้ำอ่ะคนน้ำนี่ใส่ผักเข้าไปเลยนะ รู้สับอะไรเนี่ย
สับสับสับอ่าลองลองเขียง
นี่ไม่ต้องสับผักนะเพราะว่ามันหั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้ว นะใส่ไปได้เลยของเนตที่เนตเต็มไว้ อืมใส่ผักใส่ปลา คน
คนให้เข้ากันใช่ไหม
คนนิดนึงค่ะคนนิดนึงคนนิดนึงเสร็จปุ๊บนิดเดียวนะสามที
อ่า
แล้วก็ใส่เครื่องแกงต่อเลยค่ะน้ำเดือดอยู่ใช่ไหม
น้ำเดือดอยู่จ้า
ใส่เครื่องแกงใส่เครื่องแกง เออใส่แค่หนึ่งช้อนโต๊ะพอนะคะเพราะว่าเครื่องแกงนี่เข้มข้นอยู่แล้วส่วนที่เหลือให้เก็บแช่ตู้เย็นไว้ใช้ครั้งหน้าได้เออเอาที่เหลือเก็บไว้แล้วก็ใส่หนึ่งช้อนโต๊ะพอ นะคะ
ข้าจ้า
อ่าแล้วก็
เอออ้อ ไม่มีอะไรเยอะน้ำมันร้อนได้ที่
ไม่มีอะไรแน่นะ
ไม่มีโอ้โหเป๊ะตอนนี้ตามสูตรตามสูตรต่อเลยต่อเลย
โอเค ใส่เกลือเกลือเกลืออ่ะใส่เกลือ
เกลือเกลือเกลือ ใส่เกลือนะจ๊ะ
เขาบอกว่าให้ใส่เกลือแทนน้ำปลาเพราะว่าปลามันคาวอยู่แล้วใส่เกลือได้เลยค่ะ
ใส่นิดเดียวใช่ไหมจ๊ะ
ใส่เพื่อดับคาวใช่ใส่เพื่อดับคาว
อ่า
อ่ะใส่เกลือใส่น้ำปลาคนให้เข้ากันแล้วก็ให้เครื่องแกงละลายเรียบร้อยแล้วชิมได
เดี๋ยวอ้ย่าพึ่งจ้าอย่าพึ่ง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 เลย นุว่านะเนตรเนี่ย ไปนั่งเฉยๆดีกว่าไปนั่งรอในบ้านดีกว่าตอนนี้เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะ อ่าอ่านุทำแทบคนเดียวเลยไงใส่ใส่ใส่ปุ๊บปุ๊บมันเหมือนกับว่าอาหารจานนี้เป็นอาหารของนุเดี๋ยวนุจะชิมแล้วก็ปรุงเพิ่มเติมแล้วไปเสิร์ฟเนตรถึงโต๊ะเลยนะก็ก็เอาอย่างนี้ดีกว่า
ไม่
เฮ้ย
ไม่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 เน่เนี่ยเป็นคนเตรียมข้าวของเป็นคนคิดว่าจะทำเมนูนี้อย่าฉวยโอกาสว่าเป็นฝีมือตัวเองให้เน่มีส่วนร่วมนะนะนะ
แต่ว่ามันดี
โน เราไป ถอย อุ้ย นี่หอมน่ากินมันก็ดูโอเคนี่ค่ะนุมันไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลยเนี่ยไหนขอชิมหน่อยสิ อืม อืม โน่ ทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ยทำไมมันเค็มขนาดนี้อืมแล้วนี่อะไรเนี่ย โหนี่ นี่จะบ้าหรือเปล่าเนี่ยไหนบอกสับปลาแล้วไงทำไมปลามันเป็นตัวอย่างนี้เนาะดูฉันอุตส่าห์ซื้อของมาแกกลับมากินของแกหมดเดี๋ยวนี้เลยนะมันเสียของก็จะไม่เปลืองเงินไอ้เนาะ หายไปไหนเนี่ยมันนี่